จะถ่ายรูป วิดีโอหอยเชอรี่ให้ดูนะครับ ลูกหอยเชอรี่นะครับ นี่แค่ไม่นานเองนะครับ ประมาณเดือนกว่าๆเยอะมากเลยมันออกลูกแบบ เต็มไปหมดเลยครับ ตามต้นผักตบเนี่ย เยอะจริงๆนะครับ ใครเลี้ยงหอยเชอรี่นี่ผมว่า ประสบผลสำเร็จครับ มัน น้ำแค่นี้ก็โอ้โหเกินครับเกิน นี่ลูกโตก็มีครับกำลังโตก็มี หลายรุ่นแล้วครับ หลายรุ่น โอ้โห แต่ละกอครับ ดู ป๊าดตีโท ตัวใหญ่ก็มีนะครับสองตัวตัวเหลืองๆข้างในก็มี เนี่ย หอยจุ๊บก็มีหอยจุ๊บ นี่ดูนะครับป๊าด สุดยอดสุดยอด ไข่เต็มไปหมดครับไข่ โอ้โห สุดยอดสุดยอด